เมื่อถึงเวลามีลูกค้าหลายพันคนที่กำลังหิวโหยจะเปิด GrabFood ขึ้นมา และพร้อมจะสั่งอาหารได้ทุกเมื่อ การจะโดดเด่นเหนือกว่าร้านอาหารอื่น ๆ ที่มีอยู่เป็นจำนวนมากนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าใช้อะไรมากระตุ้นสักหน่อย ลูกค้าก็จะมองเห็นร้านอาหารของคุณได้มากขึ้นด้วยโฆษณาของ GrabFood ทั้งหมดนี้ทำได้ง่าย ๆ ในเวลาแค่ 3 นาที หมดกังวลเรื่องงบโฆษณา เพราะเราไม่มีข้อกำหนดการใช้จ่ายขั้นต่ำ เปิดใช้งานโฆษณาได้เลย ยิ่งไปกว่านั้น คุณจ่ายก็ต่อเมื่อมีคนคลิกที่โฆษณาของคุณเท่านั้น คุณยังกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ต้องการในเวลาที่เหมาะสมได้ด้วย ตัวอย่างเช่น คุณสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายเป็นลูกค้าใหม่ของร้าน และเสนอโปรโมชั่นอาหารกลางวันตั้งแต่ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา เรามาดูวิธีการตั้งค่าโฆษณาบนผลการค้นหากันบ้าง คุณจะเห็นคำสำคัญที่เกี่ยวข้องกับร้านค้าของคุณที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ให้คุณเลือกคำสำคัญนั้นเพื่อใช้กับแคมเปญโฆษณา และเช่นเดียวกับแบนเนอร์โฆษณา ให้คุณเลือกลูกค้าเป้าหมาย วันจัดแคมเปญโฆษณา และงบประมาณประจำวัน ตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมด แล้วเลือกยืนยัน คุณจะทราบได้ยังไงว่าโฆษณาได้ผลหรือไม่ ติดตามผลการดำเนินงานของโฆษณาได้โดยเลือกโฆษณานั้น คุณจะเห็นว่าคุณใช้งบเท่าไหร่ไปกับโฆษณาแล้ว โฆษณาสร้างยอดขายให้คุณเท่าไหร่ รวมทั้งจำนวนคำสั่งซื้อจากโฆษณาด้วย ข้อมูลนี้จะบอกคุณว่าคุณได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่จากงบโฆษณาที่ใช้ไป ว้าว ยอดขายจากโฆษณาสูงกว่างบโฆษณาที่ใช้ไปถึง 5 เท่าเลย นั่นหมายความว่าแคมเปญโฆษณาของคุณได้ผลดี ทำได้ดีมาก แต่หากตัวเลขน้อยกว่า 1 แสดงว่าค่าใช้จ่ายในการโฆษณาสูงกว่ายอดขาย ดังนั้น คุณจึงควรตรวจสอบว่าอะไรบ้างที่ได้ผลและไม่ได้ผล เพื่อปรับเปลี่ยนและปรับปรุงผลการดำเนินงานของแคมเปญโฆษณาในครั้งต่อไป